ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินเรียงนะครับ ก็วันพุธที่ 30 ตุลานะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตหน้างานให้ดูกันนะครับ ก็จนฝางานจะเสร็จนะครับ นี้ก็ไปอยู่ประมาณ 85% นะครับ ก็เหลือแต่งานเสาครับ งาน top บนนะครับเหลือแต่ปู top บนกับงานเสานะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ก็เป็นงานก่อกำแพงรั้ว หินเรียงขาวเทานะครับ ครับอันนี้หินพาดก็จะเป็นหินทาวทีนนะครับ เป็นหินสีครีมนะครับ ครับวันนี้ก็ ที่ชักนอกพัทยานะครับ ครับ ผ่านสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยามาประมาณ 500 เมตรนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก่อนถึงวัดช้างนอก 500 เมตรนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของ คุณหนุ่มชักนอกนะครับและบ้านคุณป้าปาชักนอกนะครับ ก็ ทำเป็นรั้วกำแพงหินเรียงนะครับ หินขาวเทานะครับ ครับระหว่างช่องเสาก็จะใส่เป็นเหล็กสแตนเลสนะครับ ช่องเสาก็จะมีระยะห่างอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ แต่ละช่องนะครับ ครับก็ อัปเดตให้ดูกันนะครับจนฝางานจะเสร็จนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ วันนี้แสงแดดค่อนข้างแรงครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับ งานหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ก็ติดต่อสอบถาม พูดคุย กันได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและแนะนำนะครับ เกี่ยวกับงานหินทุกแบบนะครับ อยากได้แบบไหนก็ พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับส่วนที่เบอร์โทร 08300585 1